สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือสำนักสืบลับ มีหญิงสาววัย สิบแปด ปี ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ชีวิตสมรสกับสามีของเธอ แต่ทันทีที่บาทหลวงที่ทำพิธีแต่งงาน ได้เห็นเจ้าสาวแสนสวยคนนี้ เขาก็ตกหลุมรักเธอทันที ซึ่งเจ้าบ่าวก็เป็นเพื่อนสนิทของบาทหลวง และเป็นสมาชิกในโบสถ์เดียวกัน เพื่อสร้างโอกาสในการได้อยู่กับเจ้าสาวตามลำพัง บาทหลวงจึงแสร้งส่งสามีของเธอไปเผยแพร่ศาสนาในเขตห่างไกล แล้วเริ่มใช้วิธีต่างๆ เพื่อหาโอกาสที่จะจีบหญิงสาวคนนี้ ความรักที่อายุห่างกัน สิบสี่ ปีนี้ ได้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างรวดเร็ว และทำให้คู่รักสองคู่ต้องแยกทางกัน เพื่อให้บาทหลวงและหญิงสาวได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือ ก่อนที่จะเข้าพิธีแต่งงาน ผู้หญิงคนนี้ยังมีชีวิตชีวา ร่าเริง และดูเป็นคนปกติดี แต่หลังจากแต่งงานกับบาทหลวงได้ไม่นาน เธอก็เปลี่ยนเป็นคนเสียสติ และถูกบาทหลวงบังคับส่งตัวไปยังโรงพยาบาลจิตเวช บาทหลวงบอกกับเธอว่า คนที่พยายามแนะนำให้เธอหย่าร้าง และจากฉันไปเป็นปีศาจทั้งหมด ฉันทำแบบนี้ก็เพื่อตัวเธอเอง แท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นระหว่างผู้หญิงคนนี้กับบาทหลวง ทำไมเพียงไม่กี่วันหลังจากที่เธอยื่นเอกสารหย่า เธอถึงได้เสียชีวิตลงอย่างปริศนา วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ หญิงวัย สามสิบ ปี ชื่อว่าไมก้า ถูกพบเสียชีวิตที่สวนสาธารณะริมแม่น้ำ Lumber River State Park ในเขตรอบสัน รัฐนอร์ทแคโรไลนา สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการถูกยิง โดยก่อนเสียชีวิต ไมก้าได้โทรแจ้งตำรวจ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ช้ามาก เธอถามเจ้าหน้าที่ว่า สามารถระบุตำแหน่งโทรศัพท์ของเธอได้ไหม และบอกอีกว่า เธอตั้งใจจะจบชีวิตตัวเอง และหวังว่าร่างของเธอจะถูกพบโดยเร็ว โดยยังไม่ทันที่เจ้าหน้าที่จะตอบอะไร ไมก้าก็วางสายไปทันที สองชั่วโมงต่อมา ตำรวจได้พบร่างของเธอ แพทย์ชันสูตรได้สรุปอย่างรวดเร็ว ว่าเป็นการจบชีวิตตัวเอง แต่ไม่ใช่แค่ครอบครัวของไมก้าที่ไม่เชื่อ แม้แต่ชาวบ้านโดยรอบก็ไม่คิดว่าเธอจะทำเช่นนั้น น้องสาวของไมก้าบอกกับตำรวจว่า ไมก้าเคยพูดหลายครั้งว่า ถ้าฉันถูกยิงเสียชีวิต คนร้ายต้องเป็นจอห์นแน่นอน ครอบครัวของไมก้าสันนิษฐานว่า การโทรแจ้งตำรวจครั้งนั้นอาจเป็นเสียงสังเคราะห์ที่ทำขึ้นโดย เอ ไอ เพื่อหลอกตำรวจ เพราะถ้าไม่อย่างนั้น ทำไมเสียงของเธอถึงช้าผิดปกติ ซึ่งไมก้าไม่เคยพูดด้วยน้ำเสียงช้าแบบนี้มาก่อน ผู้ต้องสงสัยที่ครอบครัวของไมก้ากล่าวถึง คือจอห์นซึ่งเป็นสามีของไมก้านั่นเอง หลังจากที่ไมก้าถูกประกาศว่าเสียชีวิตได้ไม่กี่วัน จอห์นก็รีบเผาศพของเธอโดยไม่รอช้า ราวกับกลัวว่าตำรวจจะตรวจสอบอะไรบางอย่าง นอกจากนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างจอห์นกับไมก้าก็กำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤต ก่อนหน้านี้ไมก้าเคยโทรแจ้งตำรวจ เพื่อรายงานว่าเธอสงสัย ว่าสามี จอห์น เป็นคนกรีดยางรถของเธอ และติดตั้งอุปกรณ์ติดตามไว้บนรถ โดยไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุ ไมก้าได้ยื่นเอกสารขอหย่าต่อศาล และยังได้ขอคำสั่งห้ามจอห์นเข้าใกล้ แต่ปัญหาคือ จากการสืบสวนพบว่า ในขณะที่เกิดเหตุ จอห์นอยู่ที่เมืองชาร์ลสตัน รัฐเซาท์แคโรไลนา ซึ่งเขามีหลักฐานไม่อยู่ในที่เกิดเหตุอย่างสมบูรณ์ แล้วเขาจะใช่คนร้ายไหม ถ้าเขาเป็นคนร้ายจริง เขาทำยังไงถึงสามารถข้ามรัฐมาก่อเหตุ และวางแผนให้ไมก้าโทรแจ้งตำรวจเองได้ ซึ่งการก่อเหตุในลักษณะนี้ดูยากเกินไป เพียงแต่การที่จอห์นถูกสงสัยเช่นนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีเหตุผล ตามรายงานของ Daily Mail เปิดเผยว่า จอห์นมีประวัติอาชญากรรมมาอย่างยาวนาน โดยไม่ได้จำกัดเฉพาะการทำร้ายร่างกาย และการละเมิดกฎจราจรเท่านั้น ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เมื่อจอห์นอายุ สิบเจ็ด ปี เขาขับรถอย่างประมาทจนชนท้ายรถคันอื่น โชคดีที่พ่อแม่ของเขามีฐานะร่ำรวย จึงใช้เงิน หกพันสองร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สองแสน บาทเพื่อช่วยให้จอห์นชนะคดี และรอดจากการติดคุกมาได้ แต่จอห์นกลับไม่รู้สึกละอายใจเลย สามปีต่อมา เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาขับรถโดยประมาท และอีกเพียงหนึ่งปีต่อมา ในวันหนึ่งที่ฝนตกหนัก หญิงสาวคนหนึ่งกำลังใส่กระสอบทรายอยู่ที่หน้าบ้านของเธอ แต่กลับถูกจอห์นที่ขับรถผ่านไปมาสังเกตเห็น เขาจงใจขับรถชนหญิงสาว และลากเธอไประยะหนึ่ง จากนั้นก็ลงมาจากรถ และทำร้ายร่างกายเธออย่างรุนแรง ต่อมาหญิงสาวได้ยื่นฟ้องจอห์นในข้อหาทำร้ายร่างกาย เขาถูกตัดสินจำคุก สี่ ปี และได้รับการคุมประพฤติ สองถึงสาม ปี ในปี สองพัน จอห์นถูกตั้งข้อหาเจตนาทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วยอาวุธอันตราย และในปี สองพันสี่ เขาถูกกล่าวหาว่าใช้ความรุนแรงในครอบครัว แต่ด้วยการช่วยเหลือจากพ่อแม่ของเขา คดีนี้จึงจบลงโดยไม่มีการดำเนินการอะไร เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องกล่าวถึงพ่อของจอห์น นั่นคือมิลเลอร์ซีเนียร์ ผู้ซึ่งเป็นบาทหลวงระดับสูงในโบสถ์แบปติสต์แห่งมหาวิหาร และมีตำแหน่งที่น่ายกย่องหลายตำแหน่ง เช่นคณบดีวิทยาลัยพระคัมภีร์ และอธิการบดีมหาวิทยาลัย แต่หลังจากที่จอห์นเกิดได้ไม่นาน มิลเลอร์ซีเนียร์ก็ถูกกล่าวหาว่าข่มขืนกระทำชำเรานักเรียนหญิง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มิลเลอร์ซีเนียร์ได้ย้ายครอบครัวไปที่เมืองเมอร์เทิลบีช และเปลี่ยนฐานทัพอากาศที่ปิดตัวลงในท้องถิ่น ให้กลายเป็นวิทยาลัยพระคัมภีร์ พร้อมทั้งเปิดโบสถ์แบปติสต์ใกล้ๆบริเวณมหาวิทยาลัยด้วย แต่ในปี สองพันสิบสี่ มิลเลอร์ซีเนียร์ถูกจับกุมโดยไม่คาดคิด และพบว่าเขามีความผิดในข้อหาฉ้อโกงเกี่ยวกับวีซ่า จ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย และละเมิดกฎหมายค่าจ้างและชั่วโมงการทำงาน ตามรายงานของ New York Daily News มิลเลอร์ซีเนียร์ได้เปลี่ยนวิทยาลัยพระคัมภีร์ของเขา ให้กลายเป็นค่ายบังคับใช้แรงงาน ที่มุ่งเป้าไปที่นักเรียนต่างชาติ โดยการเข้าชั้นเรียนไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดของที่นี่ เป้าหมายหลักของการฝึกอบรม คือการฝึกนักเรียนกลายเป็นคนรับใช้เต็มเวลาในสถาบัน และในบ้านของมิลเลอร์ซีเนียร์ นักเรียนถูกบังคับให้ทำงานเป็นเวลานาน โดยได้รับค่าจ้างที่ต่ำมาก และอาหารที่ใช้ประทังชีวิต ก็เป็นของที่หมดอายุแล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ชี้แจงในข่าวว่า มิลเลอร์ซีเนียร์ได้จงใจหลอกลวงนักเรียนต่างชาติ โดยใช้คำโกหกว่า ได้งานทำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อดึงดูดคนให้มาเรียนที่สถาบัน แต่แท้จริงแล้ว เขาได้นำนักเรียนเหล่านี้ไปใช้งานเหมือนกับทาส นอกจากนี้ในปี สองพันหก มิลเลอร์ซีเนียร์ยังถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาอนาจารหลังจากจงใจเปิดเผยร่างกายต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องในอดีต ตอนนี้กลับมาให้ความสำคัญกับจอห์นสามีของผู้เสียชีวิตกันต่อค่ะ ในปี สองพัน จอห์นแต่งงานกับภรรยาคนแรก ชื่ออลิสัน ทั้งคู่มีลูกด้วยกันทั้งหมด สี่ คน ระหว่างการแต่งงาน จอห์นได้พบกับภรรยาคนที่สองของเขา ซึ่งก็คือไมก้า เธอเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เมื่ออายุ สิบห้า ปี ไมก้าย้ายไปอยู่ที่เมืองเมอร์เทิลบีช พร้อมครอบครัว และเข้าร่วมโบสถ์ที่จอห์นเป็นสมาชิก จอห์นอายุมากกว่าไมก้าถึง สิบสี่ ปี และในขณะนั้น เขาเป็นบาทหลวงของโบสถ์ ตามความเป็นจริงแล้ว เด็กสาวอายุ สิบห้า ปี กับชายอายุ ยี่สิบเก้า ปีไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเพื่อนกัน ยิ่งเมื่อพวกเขาทั้งคู่มีความสัมพันธ์แบบครูกับนักเรียน โดยบาทหลวงและสมาชิกของโบสถ์ ถือเป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างทางอำนาจกันมาก แต่เหตุการณ์ที่ไม่น่าเป็นไปได้กลับเกิดขึ้น จอห์นและไมก้ากลายเป็นเพื่อนกันจริงๆ ไมก้าอาจไม่ทันสังเกตเห็นถึงปัญหานี้เนื่องจากอายุยังน้อย แต่ในฐานะผู้ใหญ่และบาทหลวงที่มีหน้าที่บริหารโบสถ์ จอห์นย่อมตระหนักถึงความแตกต่างด้านอำนาจระหว่างพวกเขา เขาอาจจะใช้อำนาจที่มากกว่าที่มี บีบบังคับหรือควบคุมผู้เยาว์หรือไม่ ซึ่งคำถามนี้ยังไม่สามารถตอบได้ ต่อมาในปี สองพันสิบ เมื่อไมก้าอายุ สิบหก ปี เธอเริ่มทำงานเป็นผู้ช่วยทั่วไปในโบสถ์ บางครั้งก็ไปทำหน้าที่พี่เลี้ยงเด็กที่บ้านของจอห์น เพื่อดูแลลูกทั้งสี่คนของเขา สองปีต่อมา เมื่อไมก้าอายุครบ สิบแปด ปี จอห์นได้แนะนำให้เธอแต่งงานกับชายคนหนึ่งในโบสถ์ ชายคนนั้นบังเอิญทำงานให้กับโบสถ์ และยังเป็นเพื่อนสนิทของจอห์นด้วย จอห์นได้ทำหน้าที่เป็นผู้ประกอบพิธีในงานแต่งงาน และรับรองการสมรสของทั้งคู่ แต่ตามคำบอกเล่าของจอห์นเอง เขายอมรับว่าทันทีที่เห็นไมก้าสวมชุดเจ้าสาว และเดินเข้ามาในโบสถ์ เขาก็เกิดความรู้สึกชอบพอเธอขึ้นมา และตกหลุมรักเธอทันที เขาอยากจะเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างๆไมก้าในตอนนั้น จึงไม่แปลกเลยที่หลังจากไมก้าแต่งงานได้ไม่นาน จอห์นก็เริ่มแสดงความรักต่อเธอ เพื่อให้มีโอกาสได้อยู่กับไมก้าตามลำพัง จอห์นถึงกับใช้ประโยชน์จากตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง โดยการส่งสามีของไมก้าไปเผยแพร่ศาสนาในพื้นที่ห่างไกล และการที่จอห์นเคยหลุดพ้นจากข้อหาในคดีต่างๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ทำให้เขาเข้าใจผิดว่าตัวเองมีอำนาจเด็ดขาดในชุมชนแห่งนี้ และสามารถทำทุกอย่างได้โดยไม่ต้องรับโทษใดๆ ความมั่นใจนี้ทำให้เขาไม่ตระหนักถึงการผิดศีลธรรมที่ตนเองก่อ หรืออาจจะตระหนักแต่ก็ไม่สนใจ เขาอ้างว่าตนมีพระเจ้าคอยหนุนหลัง และมองว่าตัวเองมีคุณธรรมสูงส่ง แม้จะทำร้ายผู้อื่น เขาก็ยังหาเหตุผลมาแก้ตัวได้ โดยอ้างว่าเขากำลังช่วยเหลือคนเหล่านั้นต่างหาก ในปี สองพันสิบห้า จอห์นกับไมก้ายอมรับว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว และสองปีต่อมา หลังจากที่ทั้งคู่หย่าขาดจากคู่สมรสเดิม ก็ได้แต่งงานกัน แต่เรื่องตลกร้ายคือจอห์นบอกกับผู้สื่อข่าวว่า หลังจากแต่งงานกับไมก้าได้ไม่นาน เธอก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคอารมณ์สองขั้ว โรคจิตเภท และโรคบุคลิกภาพแบบพึ่งพาผู้อื่น เธอต้องใช้ยารักษาเพื่อบรรเทาอาการ แต่จากคำกล่าวของไมก้า เธอเคยถูกจอห์นบังคับให้เสพสารเสพติด ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างชัดเจน การให้ยากับผู้อื่นโดยที่บุคคลนั้นไม่ยินยอมเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และการบังคับให้เสพสารเสพติด ถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรง แล้วทำไมจอห์นถึงทำเช่นนั้น อาจเป็นไปได้ว่าเขาต้องการควบคุมไมก้า การใช้สารเสพติดจะทำให้เธอสูญเสียการควบคุมตนเอง และเปิดโอกาสให้จอห์นสามารถควบคุมเธอได้มากขึ้น คำถามคือ จอห์นหาสารเสพติดมาจากไหน แล้วทำไมตำรวจถึงไม่ตรวจสอบเรื่องนี้ เรื่องนี้ไม่ได้ปราศจากหลักฐาน ย้อนกลับไปเมื่อการแต่งงานครั้งแรกสิ้นสุดลง แอลิสันภรรยาคนแรกของจอห์น เปิดเผยว่าในเอกสารการหย่า จอห์นสารภาพว่าเขาติดยาเสพติด และเคยมีความสัมพันธ์กับเด็กผู้หญิงที่เขาพบในโบสถ์ ในคำให้การที่แอลิสันใช้เพื่อเรียกร้องค่าเลี้ยงดู เธอเขียนว่า เมื่อสามีของฉันถูกจับได้ว่ามีชู้ เขาได้สารภาพต่อฉัน และสมาชิกในโบสถ์ว่าเขามีอาการเสพติดทางเพศ และเขายังบอกด้วยว่า เขาชอบเด็กผู้หญิงที่อายุต่ำกว่า สิบหก ปี ซึ่งได้มีเด็กสาวในโบสถ์ยืนยันเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน แม้ว่าจอห์นจะมีประวัติอาชญากรรม การใช้สารเสพติด และการล่อลวงเด็กสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แต่เขาก็ยังคงเป็นบาทหลวงที่ได้รับความเคารพในโบสถ์ท้องถิ่น เขายังคงเทศนาให้แก่สมาชิกของโบสถ์ทุกวัน โดยที่เจ้าหน้าที่โบสถ์ไม่ได้พิจารณาถอดถอนตำแหน่งของเขา แค่แนะนำให้เขาไปเข้ารับการให้คำปรึกษา และหยุดพักรักษาตัวเท่านั้น แต่จอห์นกลับปฏิเสธทันที หลังจากเหตุการณ์นั้น สมาชิกในโบสถ์หลายคนรู้สึกผิดหวัง และออกจากโบสถ์ไป แต่จอห์นก็ยังไม่เปลี่ยนนิสัยเดิม ปัญหาการใช้สารเสพติดของเขากลับทวีความรุนแรงมากขึ้น จากวิดีโอที่เพื่อนของจอห์นถ่ายไว้ แสดงให้เห็นว่าเขาล้มลงกับพื้นและพูดเพ้อเจ้อด้วยอาการคลั่ง โดยบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีมดที่มองไม่เห็น ไต่ไปทั่วทั้งตัว ตั้งแต่เขาเปลี่ยนยาที่ใช้อยู่ ในปี สองพันยี่สิบสาม ไมก้าภรรยาคนที่สองของจอห์นได้ยื่นขอหย่า โดยให้เหตุผลว่า จอห์นนอกใจตั้งแต่เริ่มแต่งงานจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ จอห์นยังชอบพูดถึงภรรยาในระหว่างการเทศนา และจงใจลดคุณค่าและใส่ร้ายไมก้าต่อหน้าสาธารณชน ตามที่ไมก้ากล่าว ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ จอห์นได้บังคับให้เธอเข้าโรงพยาบาลจิตเวช โดยที่เธอไม่เต็มใจ โดยอ้างว่าเธอมีอาการป่วยทางจิต หลังจากนั้น จอห์นได้ใช้โอกาสที่เธอไม่อยู่บ้าน แอบเข้าไปตรวจดูอุปกรณ์ไอทีทั้งหมดของเธอ และลบข้อมูลบางส่วนออกไป ไมก้ายังกล่าวหาจอห์นว่า เขาได้ขโมยรถของเธอในระหว่างที่เธอพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โดยในเรื่องนี้ จอห์นอธิบายว่าการกระทำของเขาไม่ใช่การขโมย เพราะเรื่องระหว่างสามีภรรยาไม่สามารถเรียกว่าขโมยได้ รถคันนั้นเป็นทรัพย์สินร่วมกันของคู่สมรส เขาแค่ซ่อนรถไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ไมก้านำไปขายเท่านั้น วันที่ สิบ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ จอห์นได้พูดต่อหน้าสมาชิกโบสถ์ทุกคน ว่าเขาพบว่ามีคนถึง สิบแปด คนส่งข้อความถึงไมก้า โดยข้อความมีเนื้อหาว่า ถ้าคุณอยากคุยเรื่องสามีของคุณ สามารถบอกฉันได้ ฉันจะเก็บเป็นความลับ จอห์นได้แสดงความไม่พอใจและกล่าวว่า ผมเกลียดคนที่ชอบพูดว่าร้ายคู่สมรสของตัวเองต่อหน้าคนนอก แต่ไม่มีใครรู้เลย ว่าการที่จอห์นพูดลดคุณค่าของไมก้าต่อหน้าสาธารณชนทุกครั้งที่เทศนา ก็ถือเป็นการว่าร้ายคู่สมรสของตัวเองเช่นกันหรือไม่ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เห็นได้ชัดว่าชีวิตแต่งงานระหว่างไมก้ากับจอห์นมีปัญหาที่ไม่ค่อยจะราบรื่น ไม่เช่นนั้น คงไม่มีผู้คนมากมายเข้ามาถามไมก้าขนาดนี้ ว่าเธอต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ น่าเสียดายที่จอห์นไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ หรือบางทีเขาอาจรู้ตัวอยู่แล้ว แต่เลือกที่จะแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง เช่นการปิดโทรศัพท์ของไมก้า บังคับให้เธอเข้าโรงพยาบาลจิตเวช และบอกว่าคนที่พยายามช่วยไมก้าล้วนเป็นปีศาจ จากนั้นก็แยกไมก้าออกจากทุกคน เพื่อไม่ให้เธอมีโอกาสติดต่อกับใครได้อีก ในการเทศนาครั้งต่อมา จอห์นได้กล่าวว่า ไมก้าออกจากโรงพยาบาลแล้ว และหลังจากออกมาเธอก็ได้ทิ้งเขาไป เธอใช้เงินเก็บจนหมด และยังพูดว่าร้ายเขาต่อหน้าคนนอก แต่เขาอ้างว่าเขาไม่ใส่ใจ เพราะเขากำลังยุ่งอยู่กับการสร้างโรงเรียนในแอฟริกา เพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้ให้มีอาหารรับประทาน โดยจอห์นพูดว่า ต่อไปนี้ผมจะหาภรรยาที่ร่ำรวย แข็งแรง สุขภาพดี และรักพระผู้เป็นเจ้าอย่างเต็มหัวใจ แต่ความจริงแล้วจอห์นไม่ได้ไม่ใส่ใจอย่างที่เขาพูด เพราะเพียงไม่กี่วันต่อมา ว่ายางรถของเธอถูกกรีด และในเวลาเดียวกัน ตำรวจยังพบว่ามีคนติดตั้งอุปกรณ์ จี พี เอส จำนวนสี่ตัวบนรถที่ไมก้าใช้เป็นประจำ ซึ่งจอห์นเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก จอห์นชี้แจงว่าเขาเฝ้าติดตามไมก้า เพราะกลัวว่าเธอจะไปซื้ออาวุธเพื่อจบชีวิตตัวเอง เพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่ไมก้าจะเสียชีวิต เธอได้ยื่นเอกสารต่อศาล โดยระบุว่าเธอเห็นภาพส่วนตัวของเธอปรากฏอยู่บนอินเทอร์เน็ต และสงสัยว่าสามีที่แยกกันอยู่ของเธออย่างจอห์นเป็นคนจงใจเผยแพร่ภาพดังกล่าว จอห์นยังได้ยอมรับในอีเมลที่ส่งถึงไมก้าว่า เขาเป็นคนทำทั้งหมดเองอย่างหน้าด้านๆ พร้อมกับบอกว่า ใช่ ฉันต้องการทำร้ายเธอ ทำไมเขาถึงต้องใช้วิธีการเผยแพร่ภาพเพื่อทำร้ายไมก้า เรื่องนี้เข้าใจไม่ยาก เห็นได้ชัดว่ามันเป็นการกระทำที่มีเป้าหมายเพื่อควบคุม ทำให้เธออับอาย และลงโทษเธอ โดยจงใจข่มขู่ไมก้าให้อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ เพื่อเป็นการแก้แค้นที่เธอทิ้งเขาไป เก้าวันก่อนที่ไมก้าจะเสียชีวิต เธอได้เขียนในเอกสารที่ส่งถึงทนายความว่า ตั้งแต่วันที่ฉันกับจอห์นแต่งงานกัน ฉันก็ถูกทรมานด้วยทุกวิธีที่ฉันนึกออก ทางด้านอารมณ์ จิตใจ การเงินและร่างกาย จอห์นได้คุกคามฉันผ่านทางจดหมาย โทรศัพท์ อีเมล และข้อความ เขาแฮกเข้าอีเมลและโซเชียลมีเดียของฉัน ขโมยโทรศัพท์ของฉัน และปลอมเป็นตัวฉันเพื่อส่งข้อความถึงสมาชิกโบสถ์ เพื่อนๆ และครอบครัว โดยบอกว่าฉันมีความสัมพันธ์กับเด็กวัยรุ่นในโบสถ์ นอกจากนี้ เขายังติดตั้งอุปกรณ์ จี พี เอส บนรถของฉัน ฉันต้องใช้ชีวิตทุกวันท่ามกลางความเจ็บปวด การถูกควบคุม และการถูกกดขี่ที่ยากจะจินตนาการได้ แต่จอห์นได้บอกกับคนอื่นว่า ไมก้าป่วยเป็นโรคทางจิต โดยเฉพาะโรคอารมณ์สองขั้ว ถ้าเขาไม่ช่วยเหลือไมก้า เธอก็จะตกอยู่ในสภาวะจิตใจแตกสลาย และมีอาการหวาดระแวง จนถึงขั้นทำร้ายตัวเอง ตอนนี้ไมก้าสภาพจิตใจย่ำแย่ถึงขนาดพูดใส่ร้ายเขาไปทั่ว แต่จอห์นกล่าวว่า ถ้าเขาไม่ยอมเสียสละ แล้วใครจะทำ เขายอมให้คนอื่นเข้าใจผิด เพื่อที่จะช่วยไมก้า แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความลำบากก็ตาม เวลาผ่านไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาที กล้องวงจรปิดของร้านค้าแสดงให้เห็นว่า ไมก้าเดินเข้าไปในร้านเพื่อซื้อปืน ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาที ไมก้าได้โทรแจ้งตำรวจ และสองชั่วโมงต่อมา ไมก้าก็ถูกพบอยู่ในน้ำ เจ้าหน้าที่สืบสวนพบใบเสร็จการซื้อปืนในรถของไมก้า โดยหลังจากที่ไมก้าเสียชีวิต จอห์นได้ประกาศข่าวการเสียชีวิตของไมก้าให้สมาชิกโบสถ์รู้ ในระหว่างการเทศนาอย่างกระทันหัน ด้วยวิธีการที่แปลกประหลาด เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาสบายและมีลักษณะเย้ยหยัน โดยกล่าวถึงประวัติการป่วยทางจิตของไมก้า ว่าเธอต้องต่อสู้กับโรคและกินยามาตลอด จนสุดท้าย เธอทนไม่ไหวจึงตัดสินใจจบชีวิตตนเอง แม้ตำรวจจะยังไม่ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิตของไมก้าอย่างชัดเจน แต่จอห์นกลับสรุปการเสียชีวิตของภรรยาโดยทันที และโทษปัญหาในชีวิตแต่งงาน ว่าเป็นความผิดของเธอ ต่อมาในงานไว้อาลัยของไมก้า จอห์นได้เปลี่ยนท่าทีจากความเย็นชาที่เคยแสดงออกมาก่อนหน้านี้ และได้กล่าวสุนทรพจน์ที่ซาบซึ้งกินใจต่อหน้าเพื่อนและครอบครัวของไมก้า เขากล่าวด้วยอารมณ์ที่ดึงดันว่าตนเองไม่สามารถยอมรับการจากไปของภรรยาได้ เขาได้เดินทางไปห้องเก็บศพถึงสี่ครั้ง เพื่อพิจารณาดูร่างของภรรยาอย่างใกล้ชิด และพยายามทำพิธีเพื่อให้เธอฟื้นคืนชีพ นอกจากนี้ จอห์นยังเน้นย้ำถึงความสวยงามของไมก้า โดยบอกว่าเธอเคยได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดนางงามในวัยเยาว์ และเป็นไอดอลในสนามฟุตบอล เขากล่าวว่าไมก้าเป็นภรรยาที่ดี เพราะเธอมักจะยกย่องเขา และบอกว่าเขาเป็นผู้สอนศาสนาที่ดีที่สุดในโลก แต่ทว่าเมื่อพิจารณาคำพูดของจอห์นอย่างละเอียด จะพบว่าเนื้อหาของคำพูดไว้อาลัยนั้น เน้นการยกย่องตนเองเป็นหลัก และส่วนใหญ่ที่พูดถึงไมก้า จะเป็นเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก รวมถึงสถานะทางสังคมของเธอ และบอกว่าเธอช่วยเหลือเขายังไงบ้าง จอห์นมองไม่เห็นความรู้สึกภายในของไมก้า หรืออาจจะไม่อยากมอง เพราะสิ่งที่เขาต้องการคือความเยาว์วัย และความสวยงามของไมก้า ที่ทำให้เขาในฐานะบาทหลวงรู้สึกภาคภูมิใจ ไมก้าเปรียบเสมือนถ้วยรางวัลของเขา ไม่ใช่คนรัก ดังนั้นเมื่อไมก้าต้องการจากไป และเรียกร้องสิทธิ์ในการควบคุมชีวิตของตนเองคืนมา จอห์นจึงโกรธ เพราะสำหรับเขา ไมก้าคือเครื่องประดับเกียรติยศของเขา และเมื่อเครื่องประดับนี้หายไป เขาก็จะสูญเสียความภาคภูมิใจและศักดิ์ศรีตามไปด้วย ดังนั้นจากเรื่องนี้ เราสามารถตั้งสมมติฐานได้ว่า มีความเป็นไปได้ที่จอห์นเองก็มีปัญหาสุขภาพจิตเช่นกัน เขาอาจจะทุ่มความรู้สึกไม่มั่นคง ความกลัว และสิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวเองทั้งหมดไปที่ไมก้าภรรยาของเขา นี่เป็นกลไกการป้องกันตัวเองแบบดั้งเดิม ที่ทำให้เขาสามารถโยนความผิดไปให้ผู้อื่น เขาคิดว่าไมก้าเป็นโรคอารมณ์สองขั้ว และมีปัญหาทางจิต ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องติดตาม และควบคุมเธอ เขาผลักความผิดไปที่ไมก้า เพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบที่เขาควรจะต้องแบกรับ แน่นอนว่าไม่อาจตัดความเป็นไปได้ที่ว่า จอห์นอาจจะพยายามหาความรู้สึกที่ปลอดภัยจากไมก้า เพราะตามคำบอกเล่าของบางคน จอห์นเคยถูกพ่อแท้ๆของเขาล่วงละเมิดทางเพศ เขาจึงพยายามชดเชยความเจ็บปวดและการทรยศที่เขาได้รับในวัยเด็ก โดยการแสวงหาสถานะทางสังคมที่สูงขึ้น เขากดดันและทำร้ายไมก้า ราวกับว่าเธอเป็นทรัพย์สินของเขา เพื่อแสดงอำนาจของตนเอง ในวิธีการนี้อาจทำให้จอห์นรู้สึกว่าเอาชนะทุกอย่างได้ในช่วงเวลาสั้นๆ โดยทำให้เขาควบคุมไมก้าได้อยู่หมัด แต่ไมก้าเป็นมนุษย์ที่มีชีวิต การกดขี่เช่นนี้เมื่อผ่านไปนานเข้า ผลลัพธ์ก็ยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆ และเมื่อเวลาผ่านไป ความโกรธและความเกลียดชังภายในใจของจอห์นก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเช่นกัน แต่อย่างที่กล่าวไปแล้วว่า ในขณะที่เกิดเหตุ จอห์นอยู่ต่างถิ่น ซึ่งเป็นไปได้ยากที่เขาจะเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ แต่หลายคนก็ยังคงยืนกรานว่า จอห์นคือผู้ต้องสงสัยตัวจริง แม้เขาอาจจะไม่ได้ลงมือเอง แต่จากหลักฐานต่างๆที่ปรากฏ ก็แสดงให้เห็นว่าเขาได้ใช้ความรุนแรงในครอบครัว ค่อยๆควบคุมและบีบบังคับให้ไมก้าตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง เช้าวันอาทิตย์ ผู้คนจำนวนมากมายืนอยู่หน้าบริเวณโบสถ์ของจอห์น ถือป้ายและสวมเสื้อที่เขียนว่า ทวงความยุติธรรมให้ไมก้า เพื่อกดดันให้ทางการดำเนินการสืบสวนจอห์นอย่างจริงจัง ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ครอบครัวของไมก้าได้โพสต์ข้อความทางออนไลน์ ว่าอย่าเชื่อข่าวลือเกี่ยวกับไมก้า โดยพ่อของไมก้าอ้างว่า ลูกสาวของเขามีบาดแผลป้องกันตัวที่มือและแขน คนที่ตั้งใจจะจบชีวิตตัวเองจะมีบาดแผลป้องกันตัวได้ยังไง และยังมีคนพบปลอกกระสุนหลายปลอกในที่เกิดเหตุ ซึ่งเห็นได้ชัดว่านี่ไม่สมเหตุสมผล แต่กลับไม่มีใครให้ความสนใจกับข้อสงสัยเหล่านี้ ตำรวจไม่ได้ทำการวิเคราะห์สารพิษในร่างกายของไมก้าอย่างครบถ้วน มีเพียงการตรวจสอบระดับแอลกอฮอล์ในเลือดของเธอเท่านั้น แล้วก็สรุปว่าเธอตัดสินใจจบชีวิตตัวเองอย่างเร่งรีบ ที่สำคัญคือ ถ้าจอห์นไม่ร้อนตัว ทำไมเขาถึงต้องรีบเร่งจัดการศพของไมก้าเร็วขนาดนั้น ในมุมมองของพ่อไมก้า การที่ลูกสาวของเขาถูกคุกคามมากมายทำให้เธอซื้อปืนมาเพื่อป้องกันตัวเอง โดยในขณะเกิดเหตุ ไมก้าน่าจะถูกใครบางคนจับมือไว้ และใช้ปืนจ่อที่ศีรษะ เพื่อบังคับให้เธอโทรแจ้งตำรวจ หรืออาจจะมีการใช้เสียงสังเคราะห์ด้วย เอ ไอ เพื่อปลอมเป็นเสียงของไมก้าในการโทรแจ้งเหตุ แต่ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตาม บริเวณที่เกิดเหตุไม่น่าจะมีคนแค่คนเดียว เพราะที่แขนของไมก้ามีรอยฟกช้ำจากการถูกบีบ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า เธอต้องพยายามต่อสู้ขัดขืน โดยในระหว่างการต่อสู้ คนร้ายอาจพลาดยิงไปหลายครั้ง จึงทำให้มีปลอกกระสุนหลายปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุ สุดท้ายคนร้ายได้สังหารไมก้าในระยะประชิด แล้วโยนเธอลงไปในน้ำ ปล่อยให้ร่างของเธอลอยไปตามกระแสน้ำ จนกระทั่งมีคนมาพบ แต่น่าเสียดาย ที่ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์คำกล่าวอ้างของพ่อไมก้า เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่จอห์นกำลังตกอยู่ในกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เขาได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอีกครั้ง โดยยืนยันว่าไมก้าเป็นภรรยาที่ดีที่สุดในโลก แต่โชคร้ายที่เธอป่วยเป็นโรคทางจิต ก่อนหน้านี้เขาได้ขอร้องให้เพื่อนและครอบครัวช่วยเหลือไมก้า แต่ไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขา ไม่มีใครสนใจไมก้าอย่างจริงจัง เขาจึงต้องช่วยเหลือเธอในแบบของเขาเอง แต่สุดท้ายไมก้าก็ไม่สามารถเอาชนะโรคนี้ได้ และเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง โดยขณะที่จอห์นกำลังพูดถึงเรื่องนี้ สื่อได้เผยแพร่ภาพถ่ายของจอห์นกับหญิงสาวอีกคนชื่อซูซี่ ปรากฏว่าเมื่อหลายปีก่อน ซูซี่กับจอห์นแอบมีความสัมพันธ์ลับๆกัน ในขณะนั้นซูซี่มีสามีที่เป็นอัมพาตอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามีของซูซี่ถูกพบว่าเสียชีวิตในสระว่ายน้ำ ซึ่งบังเอิญอยู่ใกล้กับโบสถ์ที่จอห์นสังกัดอยู่ แม้การเสียชีวิตของสามีซูซี่จะถูกตัดสินว่าเป็นอุบัติเหตุจมน้ำ แต่จากข้อมูลของคนที่รู้จักเขา สามีของซูซี่กลายเป็นอัมพาตตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี หลังจากเมาแล้วขับรถเกิดอุบัติเหตุ ก่อนที่จะเป็นอัมพาต เขาเป็นคนว่ายน้ำเก่ง และแม้จะเป็นอัมพาต เขาก็ไม่เคยห่างจากน้ำ เพราะเขาเติบโตขึ้นที่ชายหาด และสามารถเล่นเซิร์ฟแบบปรับตัวโดยใช้กระดานเพียงแผ่นเดียวได้ โดยไม่ต้องมีคนช่วย การกระทำของเขายังเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้พิการหลายคนที่ไม่กล้าออกจากบ้าน แต่แล้วชายที่คุ้นเคยกับน้ำเป็นอย่างดี กลับจมน้ำเสียชีวิตในสระ มันยากที่จะไม่สงสัย ว่ามีเบื้องหลังอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ วันที่ เก้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ทนายฝ่ายจำเลยของจอห์นได้ออกแถลงการต่อสาธารณะ โดยยืนยันว่า จอห์นไม่ได้ทำอะไรผิด ปัญหาสุขภาพจิตของไมก้า เป็นสาเหตุที่นำไปสู่การเสียชีวิตของเธอ และไม่ควรโทษจอห์นในเรื่องนี้ ขณะนี้สำนักงานสืบสวนกลางหรือ เอฟ บี ไอ กำลังทำการสอบสวนจอห์นและองค์กรกล้าหาญเพื่อดูแลแอฟริกาของเขา ในข้อหายักยอกเงิน สำนักงานอัยการของรัฐกล่าวว่า พวกเขาจะประสานงานกับ เอฟ บี ไอ เพื่อร่วมกันดำเนินการสอบสวนคดีการเสียชีวิตของไมก้า แต่สำหรับผลการสอบสวนยังไม่มีการเปิดเผยออกมาในขณะนี้ เราคงต้องติดตามกันต่อไป และทั้งหมดคือเรื่องราวของคดีในปัจจุบัน ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และติดตามช่องของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ